ข้าคิดว่าข้าชอบแจ็ค ตอนแรกข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าข้าไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน แต่ที่ข้าฝันเมื่อคืน แล้วข้าลองมาคิดดูอีกที ตลอดเวลาที่ข้าได้อยู่กับแจ็ค ใจข้าก็เต้นแรงกว่าปกติทุกครั้ง แค่แจ็คมาทำดีด้วย ข้าก็มีความสุขแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รู้ตัวอีกที เวลาที่ข้าเผลอ สายตาของข้าก็มองไปที่แจ็คตลอด ข้าเลยคิดว่าข้าคงชอบแจ็คไปแล้วแน่ๆกายเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่า <laughs> เป็นไรแล้วอากาศมันดีไงก็เลยแบบฟังเพลินไปหน่อย <laughs> อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ที่เธอมีอาการแปลกๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหึงแจ็คกับมะปรางใช่ไหมโหยโลกยักษ์เนี่ยก็หึงโหดเหมือนกันนะเนี่ย
หึงคืออะไร
<laughs> ก็หึงอ่ะ หึงไง ก็หมายถึงว่า เวลาที่เราไปชอบใครสักคนหนึ่งใช่ไหมแล้วคนคนนั้นน่ะเขาก็ไปสนิทกับคนอื่นมากกว่าเรา เราก็เลยมีอาการแบบไม่ค่อยพอใจอะไรแบบนี้แหละเรียกว่าหึง ก็เหมือนฉันชอบทิวา สมมุติว่าฉันชอบทิวา แล้วทิวาก็ไปสนิทกับแจ็คมากกว่า ฉันก็เลยไม่ค่อยพอใจอะไรแบบเนี้ย สมมุตินะสมมุติ
ถ้าเป็นไปได้ ข้าก็อยากจะอยู่ข้างๆแจ็ค
ทิวา แจ็คมีมะปรางแล้วนะ
ข้ารู้ มันเลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ตอนแรกข้าไม่ยอมรับว่าข้าชอบแจ็ค
แล้วทิวาจะเอาไงต่อ
กายช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับทีนะ
มันจะดีเหรอทิวา คือถ้าเกิดว่าทุกคนไม่รู้ว่าที่ทิวาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าหึงแจ็คกับมะปรางอ่ะฉันว่าทุกคนจะยิ่งกังวลกับอาการของทิวานะ
อาการของข้าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หาย พอข้าหายแล้วทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้เรื่องที่ข้าชอบแจ็ค ทุกคนจะมองข้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แต่ฉันว่าทิวา
ขอลองนะกาย ขอบคุณนะกาย